สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีตอนบ่ายครับ สวัสดีตอนบ่ายนะคะวิชาภาษาไทยคาบสุดท้ายนะวันนี้นะเด็กๆอย่าเพิ่งง่วงเหงาหาวนอนนะคะอย่าเพิ่งเบื่อนะวิชานี้เป็นวิชาสุดท้ายแล้วนะคะแล้วเด็กๆก็จะได้พักได้หยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ด้วยนะคะหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ก็เคลียร์งานตัวเองยังไม่ส่งงานอะไรส่งเข้ามาลิงก์ข้อสอบอันไหนยังไม่สอบสอบซะนะคะจะได้มีคะแนนเก็บนะลูกนะอันนี้คือสิ่งที่คุณหนอมฝากเด็กๆนะ ทีนี้ในชั่วโมงที่แล้วเมื่อวานนี้เราเรียนไปแล้วในหน่วยการเรียนรู้ที่8เรื่องภูมิใจภาษาไทยของเรานะคะเมื่อวานนี้เด็กๆสามารถตอบคำถามคุณหนอมได้หมดเลยทีนี้ในวันนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหาของเรานะคะโดยคุณหนอมจะพาเด็กๆนั้นทำแบบฝึกหัดทักษะ เด็กๆเปิดหนังสือลูก เด็กๆเปิดหนังสือทักษะไปบทที่8ค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือทักษะไปบทที่8ลูก
ทำไมรัฐบาลถึงให้เป็นวันที่
เปิดหรือยังคะเด็กๆเปิดหรือยังลูก
เปิดแล้วค่ะ
โอเคเมื่อเด็กๆเปิดแล้วเด็กๆดูข้อที่1ค่ะลูก ข้อที่1เขาบอกว่านักเรียนคิดว่าทำไม รัฐบาล จึงประกาศให้วันที่29กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันภาษาไทยเพราะอะไรลูก เพราะอะไรรัฐบาลจึงประกาศให้วันนี้วันที่29เนี้ยเป็นวันภาษาไทยเพราะอะไรคะตอบคุณหนำได้ไหม
เพราะว่า
เป็นวันภาษาไทยเพราะว่า
เพราะอะไรคะ
เพราะว่า เป็นเพราะว่าเห็น
เพราะเห็นว่าอะไรคะเพราะเห็นว่า ภาษาไทยเป็นยังไงคะ ภาษาไทยเป็นภาษา ของ
ภาษาของประเทศ
เรา ใช่ไหมคะภาษาไทยเป็นภาษาของเรา เป็นศักดิ์ศรีของชาติที่คนไทยทุกคนควรที่จะเป็นยังไง คนไทยทุกคนเป็นยังไงคะ
ควรที่จะภูมิใจครับ
ใช่ เป็นศักดิ์ศรีเขียนลงไปค่ะเด็กๆเขียนลงไปนะ เป็นศักดิ์ศรี เป็นศักดิ์ศรีของชาติ เป็นศักดิ์ศรีของชาติ ที่คนไทย
ครูคะขอเรียนไปเข้า
ครูคะลืมเขียนคำว่าสีหรือเปล่า
ทุกคน คุณเขียนลืมคำว่าสีใช่ไหมเป็นศักดิ์ศรีเป็นศักดิ์ศรี เป็นศักดิ์ศรีของชาติที่คนไทยทุกคน ที่คนไทยทุกคนควรภูมิใจ
คุณครูหนอม
รีบเขียนลงไปค่ะเร็ว เพราะเห็นว่าภาษาไทย
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
อนุญาตค่ะไปเลยค่ะลูกใครจะไปเข้าห้องน้ำดื่มน้ำไปเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สองเด็กๆดูข้อที่สอง ข้อที่สองเขาถามว่าโรงเรียนของน้ำผึ้งมีการจัดกิจกรรมวันภาษาไทยทุกปีโรงเรียนของนักเรียนจัดกิจกรรมในวันภาษาไทยหรือไม่จัดไหมลูก จัดไหมคะ
จัดครับ
เขียนลงไป จัดมีจัดกิจกรรม มีจัดกิจกรรม กิจกรรมที่จัดมีกิจกรรมอะไรบ้างลูก หนึ่งกิจกรรมอะไรคะที่เด็กๆปรากฏว่า
ประกวดคัดลายมือ
แค่เก่งมากค่ะเขียนลงไป
เล่าเรื่องค่ะ
การคัดการประกวด
อ่านบทร้อยกลอง
การประกวดคัดลายมือ
การ เล่าเรื่องค่ะ
เขียนลงไปค่ะการประกวดคัดลายมือ เพื่อนบอกการอ่านร้อยแก้วร้อยกอง
ประกวด
การอ่านร้อยแก้วเขียนลงไปลูก
เรื่อง
ร้อยแก้ว แล้วก็ร้อยกอง การอ่านร้อยแก้วร้อยกองมีอะไรอีกมีอะไรอีกคะ กิจกรรมอะไรอีกวาดภาพมีไหมลูก
เล่าเรื่อง
วาดภาพระบายสีมีไหม มีใช่ไหมคะ วาดภาพ วาดภาพระบายสี วาดภาพระบายสี อะไรอีก
เล่าเรื่องค่ะ
เขียนลงไปค่ะการจัดป้าย นิเทศ การจัดป้ายนิเทศ ผลงานของนักเรียน ทันไหมลูกทันไหมคะ เด็กๆทันไหม
ไม่ทันครับครูยังเขียนไม่เสร็จเลยครับครู
ผมเพิ่งถึงคำว่ามี จัดกิจกรรมเองครับ
เพิ่งถึงคำว่ากลองเองครับ
เลียวโตมาไหมลูกเลียวโต
มาครับ
ภูผามานะ กิ่งเหมยมา พิชยาพรชัยมาศมาไหมคะไอด้า ไอด้ามาไหมลูกไอด้า
คุณครูครับเสร็จแล้วครับ
ไอด้าไม่มา จริงใจมา ภูมิมา ในเพชรไม่มา ธนกรมา อามี่มาไหมลูกอามี่เห็นอันมี่ไหมคะ อามี่มาไหม อามี่ไม่เห็นนะ พัตเตอร์มา จุ๋มมา สุ อันดามา นาวาไม่เห็น อิมมา ภูมิมา พระเดชมาไหมคะพระเดช
มาครับ มาครับ
โอเค กิติพัฒน์โคตรรักษามาไหมลูก กิติพัฒน์โคตรรักษา
ครับ
มา โอเคพาวฟ้ามา บันทิตามา วรกัญญามา ทันชนิดมา ปัทมพรมา พิตินันมาไหมคะ พิตินัน จันทจร พิตินันจันทจรมาไหมลูก คุณหมอไม่เห็นเพื่อนเลย ไม่เห็นทิตินันจันทจรเลย วันนี้ไม่มาใช่ไหม ฟ้ามา มุกมาไหมคะมุก มุกมาไหมลูกมุก มุกอโนมามาไหมคะ มุกไม่มานะ จิตนภัสวงกาสา มาไหมคะ วงกาสา วงกาสาก็ไม่มานะคะ วงกาสาไม่มาอ๋อมมา ธนากรโตหนองว่ามาไหมคะ ธนากร ไม่มานะคะ ลักษิตาคนเพียร
มาค่ะ
โอเคค่ะ เจด้ามา พิชามาไหมลูกพิชา พิชามาไหมคะ พิชาฉายาภักดีมาไหม ไม่มา ออโต้มา พีมา อัครวินมาไหมคะ อัครวิน รมสมบุตร ไม่มา ฟ้าใสมา ไข่มุกมาไหมลูก ไข่มุกมาไหม ไข่มุกสีดาเกียมมาไหมคะ ไม่มา เข้าตูมาไหมคะ เข้าตู เข้าตู เข้าตูไม่มานะคะ แอลมา จันเจ้ามา โอเค เสร็จหรือยังลูก เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วคุณอ๋อมไปหน้าต่อไปได้ไหม โอเคเสร็จแล้วนะ
ยังไม่เสร็จค่ะ
ไปเลยครับ
ต่อไปนะข้อที่3เรื่องคุณย่าของฉัน นักเรียนได้ข้อคิดที่จะนำมาปฏิบัติในเรื่องใดบ้างลูก
ไม่เสพยา
ในเรื่องคุณ อันที่หนึ่งเอาการฟังธรรมก่อนนะ เอาธรรมะก่อนนะ ถ้าเราไปฟังธรรม
ผมยังไม่เสร็จเลยครับ
ไปทำ เอ้ยไม่ใช่ไปทำบุญที่วัดทุกวันครับ
การที่เราไปฟังธรรมในวันพระทำมันเป็นยังไงลูกพอเราไปฟังธรรมแล้วเราเกิด
ทุกวันศุกร์ครับพูดผิด
เราเกิดความรู้เราเกิดสติปัญญาเรามีสติปัญญาสามารถแก้ไขปัญหาได้ไหมลูก ฮะ
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมเอ้า ให้คุณหนอมเป็นอย่างนี้เลยลูก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะลูกไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมัน
ความกดกากบาทตรงข้างๆความคิดเห็น
มาแล้วเขียนลงไป เขาบอกว่าการฟังธรรมช่วยให้เกิดปัญญาเขียนลงไปลูก การฟังธรรม ช่วยให้เกิดปัญญา ช่วยให้เกิดปัญญาเขียนลงไปค่ะ การฟังธรรมช่วยเกิดปัญญาสามารถแก้ปัญหาได้ สามารถแก้ปัญหาได้เขียนลงไปนะลูกนะ และอีกอันนึง ถ้ามีบริเวณที่มันรก มันจะมีอะไรคะ
เก็บขยะครับ
บริเวณนั้นรกมาก บริเวณนั้นมันรกมาก
มีสัตว์มีพิษ
เก่งมาก ทำให้มีสัตว์มีพิษ เขียนลงไปค่ะลูก บริเวณที่รก บริเวณที่รกอาจ มีสัตว์มีพิษ อาจมีสัตว์มีพิษ ตอนนี้บ้านคุณหน่อมฝนตกนะ ไม่รู้ว่าเน็ตจะเป็นยังไงนะ
ผมไม่ตกครับ
ไม่รู้ว่าเน็ตจะเป็นยังไงนะลูกนะ
ของผมหยุดแล้ว
ต่อไป
ของผม ฟ้ามืดแล้ว
ครูครับ ถ้าไฟดับนี่คือทุกอย่างจบเลยนะครับครู
ต่อไปข้อที่สี่ต่อไปข้อที่สี่ดูข้อที่สี่ ข้อที่สี่เขาบอกว่า เล่าวิธีการที่ทำให้ตู่และโอ ได้รับรางวัลการแข่งขันอ่านออกเสียง ตู่กับโอมีวิธีการทำยังไงลูก
อ่านในใจก่อนแล้วค่อยอ่านออกมาครับ
และโออ่านในใจก่อนอ่านออกเสียงครับผม
อ่านฝึกอ่านในใจ เอาเขียนลงไปลูกเขียนลงไป
ผมว่าผมเขียนหมดแล้วครับ
ทำไมเงียบ
อ้าวทุกคนตั้งใจทำงานก็เลยเงียบค่ะ ทีนี้คุณอ๋อมมีการบ้านให้นะ
ครูเช็คหนูยังคะ
ฟังคุณอ๋อมมีการบ้านให้
ครูเช็คหนูยัง
การบ้านที่คุณอ๋อมจะให้เด็กๆฟังนะลูกนะ การบ้านที่คุณอ๋อมจะให้นะให้เด็กๆไปอ่านวรรณคดีลำนำ บทที่ 4
บทที่ 4ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ่านวรรณคดีลำนำบทที่4พร้อมลายเซ็นผู้ปกครองนะลูกนะได้ยินใช่ไหม
ครับ
โอเค
ค่ะ
โอเคค่ะ อ่านวรรณคดีลำนำบทที่4พร้อมลายเซ็นผู้ปกครอง ตอนนี้ฝนกำลังตกแรงนะคะถ้าเน็ตคุณอ๋อมหลุดคือจบเลยนะลูกนะ
ผมยัง ถ้าตอนนี้ผมยังฟ้าครึมๆแล้วก็ฟ้าร้องอยู่ครับฝนยังไม่ตกแม้แต่เม็ดเดียว
ผมบอกเลยถ้าเน็ตผมหลุดเนี่ยแล้วผมออกไปเนี่ยคือผมไม่ได้เรียนต่อเลยนะครับครูเพราะ
ไม่เป็นไรวันนี้คุณอ๋อมพาทำแค่นี้ลูก
คุณครูอยู่บ้านไหนคะ
ใช่ค่ะครูคือตอนที่บางครั้งนะคะครูฝนตกคือรถไฟดับคือหนูงงเลยค่ะครู
หนูไฟดับไปรอบนึงแล้วหนูก็มาเข้าช้าหนูก็เลยไม่ค่อยทันสักเท่าไหร่
คุณอ๋อมอยู่กันทละค่ะ อยู่กันทละวิชัย ไกลไหม
ครูเช็คหนูยัง
ไกลจะเลย
เลย
ตอนนี้ฝนตกแรงนะ
ครูเช็คหนูหรือยังคะ
ไม่ไกลครับอยู่ใกล้ๆผมนี่แหละ
เช็คหมดแล้วคุณอ๋อมเช็คหมดแล้ว
อยู่ใกล้ๆผมเหมือนกัน ผมอยู่บ้านวังไผ่
ฝนกำลังตกแรงนะ
นาทีก็จะเสร็จแล้ว
เขาอยู่อำเภอกันทละเหมือนกัน
ผมบ้านวังไผ่ ผมอยู่บ้านฉิงแขง ผมอยู่ บ้านวังไผ่ตำบลลาด
ยายเขาบอกว่ามีแต่ผู้ชายนี่แหละที่ว่า
เด็กๆดูข้อที่5ข้อที่5เขาบอกว่านักเรียนคิดว่าตนเองมีความสามารถทางภาษาไทยในเรื่องใด และมีอะไรที่ต้องพัฒนาความสามารถทางภาษาไทยให้ดีขึ้น
ถ้าผมเขียนเสร็จแล้วไง
ถ้าสมมุติว่าเด็กๆมีความสามารถคืออ่านอะไรคะอ่านเป็นยังไง
ตัวสวย
อ่านเป็นยังไงลูก อ่านหนังสือ อ่านออกเสียงดังฟังชัด อ่านออกเสียงดังฟังชัดเด็กๆก็เขียนว่า อะไรคะอ่านออกเสียงได้ถูกต้องและชัดเจนเขียนลงไป
ครูคะ
ถ้าใครอ่านได้นะถ้าใครอ่านไม่ได้บอกว่าตัวเองมีความสามารถทางด้านไหน บางคนอ่านไม่คล่องแต่มีความสามารถทางด้านการคัดลายมือสวยก็เขียนลงไปแบบนี้นะลูกนะเข้าใจไหมคะ เขียนลงไป
ครูคะถ้าจะเป็นว่า
ก็ อ่านได้อยู่
อ่านออกเสียงเขียนลงไปค่ะเสียงฝนตกหนักเลยนะตอนนี้นะคุณอ๋อมสู้กับเสียงฝนนะลูกนะ อ่านออกเสียงได้ถูกต้อง
โอเคมันค่อยๆช้าลงแล้วของหนูอ่ะ
อ่านออกเสียงได้ถูกต้อง อ่านออกเสียงได้ถูกต้อง ชัดเจน
เขียนที่เป็นความสามารถ
เขียนไม่คล่อง
ของตัวเองลูก
ทางภาษาไทยข้างบนแบบคุณครูไหมครับ
ใช่ อะไรนะลูกเหมือนกันค่ะเหมือนกับที่คุณหนอมเขียนลูกแบ่งแยกออกมาเป็น ความสามารถทางด้านภาษาไทยและสิ่งที่ต้องพัฒนาบางคนอ่านได้ชัดเจนแต่ตัวหนังสือเป็นยังไง ตัวหนังสือไม่สวยก็ต้องปรับปรุงใช่ไหมคะลายมือไม่สวย ลายมือไม่สวยทำยังไงล่ะลายมือถึงจะสวย
ผมอ่านออก
ทำยังไงลายมือถึงจะสวย ก็คือ
ฝึกคัดลายมือครับ
ต้องหัดคัดลายมือเขียนลงไป ต้องหัดคัดลายมือ
ครับผมอ่านคล่องแต่ว่าเขียนไม่คล่อง แต่ว่าที่เขียนก็พอ
แต่บางคนล่ะบางคนมีความสามารถทางด้านการคัดลายมือสวยแต่อ่านไม่คล่องก็คือฝึกอ่านบ่อยๆแบบนี้นะลูกนะ รีบทำค่ะ อย่าลืมการบ้านที่คุณหนอมให้นะ
ทำเสร็จแล้วครับ
ถ้าใครเสร็จแล้วเปิดไปหน้าที่78
สวัสดีครับล่วงหน้า
อ้าวยังเลย เปิดไปหน้าที่78ค่ะลูก จะรีบไปไหนสวัสดีนี้จะรีบไปไหน
นี่แหละที่หนูไม่ชอบพูดสวัสดีล่วงหน้าในคาบภาษาไทย เพราะว่าหนูยังทำงานไม่เสร็จ
เด็กๆดู เด็กๆดูหน้าที่78ง่ายมากเลย เด็กๆดู ถ้าเด็กๆเห็นหน้าที่78ข้อที่2ใหญ่ข้อที่1ย่อยคือเขียนคำให้ตรงกับคำอ่าน เราจะเอาคำที่ถูกต้องมาจากไหนในหนังสือพาทีตรง คำศัพท์เอามาเขียนให้ถูกต้องเร็ว เอามาเขียนลงไปคำให้ถูกต้องค่ะ มีอยู่5คำ มีคำว่ารัฐบาล ศักดิ์ศรี กรกฎาคม พจนานุกรม พระธรรมเทศนา หรือพระธรรมเทศนานะคะ
ข้อ2ข้อ3ข้อ 4ข้อ5
ทีนี้
ครูครับ6 7 6กับ7 มีตอบเองเหรอครับ
แบบของก็มีที่ผอ.ส่งลงไลน์นั่นน่ะแต่ว่าผู้ปกครองสิปริ้นได้บ่
รีบทำแล้วๆลูกรีบทำ
3ข้อ4ข้อ5ทำเลยเหรอครับ แล้วก็ข้อ6ข้อ7
อะไรข้อ4ข้อ5ไอ้นั้นคือวรรณคดีลำนำยังไม่ทำค่ะ วรรณคดีลำนำต้องอ่านก่อนค่ะถึงจะทำได้ค่ะ เราต้องลงวรรณคดีลำนำก่อนนะคะเราถึงจะอ่านเราถึงจะสามารถทำได้นะคะ
ครูผมดูผิดนะ มันอยู่ ข้อ2เล็กเหรอครับ ข้อ2ใหญ่
เปิดไปค่ะตอนหน้าที่คุณหนอมบอกนี่แหละค่ะ หน้าที่78ค่ะอยู่ที่ข้อ2ใหญ่ค่ะ รีบทำก่อนค่ะเร็วๆเร็วๆลูกเร็วๆฝนตกเร็วคุณหนอมกลัวไฟดับเร็ว
ครูคะหนูขอแคปหน้าจอไว้นะคะ
กรกฎาคม
ใน YouTube ก็มี ตอนนั้นมุกบอกว่ามุกเข้าไม่ได้ค่ะตอนวิชาแรกค่ะเลยจะแคปไปให้มุกด้วย
อย่าลืมเข้าไปดู วิดีโอ YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์ กดแชร์เหรอยังอีกบ่นี่กดแชร์แล้วอะไรคะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับ
กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
สุดยอด แหม
กดติดตาม
รู้ดีจริงๆเลย
แล้วก็เพื่อจะได้ไม่พลาด
กดไลค์กดแชร์กด
กด
คลิป
subscribe
ไลค์กด
ใหม่ๆ
กด
แชร์และกด
ครับ
เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป
ติดตามให้ช่องคุณครูด้วยนะคะ
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเห็นไหมเพื่อนบอกโหจำได้มากจำได้เก่งมากเก่งมาก
ใช่ครับผมชอบดู
ฝากกด
เหรอผมชอบดูใช่ไหม
ไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนี้ค่ะ
ใช่กดติดตามเหรอเองไม่ใช่กดติดตาม
แหมเก่งเก่งเก่ง
กดติดตามก่อนไม่ใช่เหรอ
เร็วๆลูกเร็วๆเร็วๆฝนตกแรงแล้วมันจะไฟดับกลัวไฟดับแล้ว
กดไลค์กดติดตามกด Subscribe
หนูไฟดับไปแล้วรอบนึงแล้วหนูก็เข็ดแล้วด้วย
เดี๋ยวคุณหนอมกลัวไฟดับลูกเดี๋ยวเราไม่ทำงานไม่เสร็จนะคะ เหลือเวลาอีก1 นาที เหลือเวลาอีก1 นาที อย่าลืม
คุณ
อย่าลืมการบ้าน เด็กๆอย่าลืมการบ้านที่คุณหนอมให้นะ การบ้านคือ อ่านวรรณคดีลำนำบทที่เท่าไหร่คะ บทที่เท่าไหร่คุณหนอมบอกไปแล้ว
สี่ครับ
โอเค อ่านวรรณคดีลำนำบทที่4พร้อมกับลายเซ็นของผู้ปกครองนะคะ บทที่4วรรณคดีลำนำเรื่อง
แล้วก็เขียนวันที่ด้วยใช่ไหมคะ
ลูกแกะกับซาฟิยะนะคะ ลูกแกะของซาฟิยะนะ อันนี้คุณหนอมฝากเด็กๆนะคะ